สร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวด้วยทางลัดระดับโลก อี พี ที่ สามสิบสาม ค่ะ พลังจากภายในฉันแม่งสุดยอด ฉันแม่งคือ power bank ก้อนใหญ่เว้ย ฉันมันคือดาวฤกษ์ ฉันมันคือคนสำคัญระดับโลก ฉันนี่มันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทั้งคำพูดการกระทำความรู้สึก แล้วคุณจงเชื่อเลยว่า ฉันจะสำเร็จแน่นอน สำเร็จและยิ่งใหญ่ด้วย ถ้าอยากเห็นผล สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง action สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังกาย ภาษากาย พลังกาย การเดิน การพูด การลงมือทำ เราคือซุปเปอร์ วี ไอ พี ของจักรวาล ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ล้วนมีพรมแดง เราต้องเดินแบบซุปเปอร์สตาร์ การเดินต้องอกผายไหล่ผึ่ง หลังตรง ภูมิใจ เหมือนคนประสบความสำเร็จแล้ว การเดิน การนั่ง การพูด การยิ้ม การวางความมั่นใจ มันคือหัวใจเศรษฐี ให้เสมือนว่าเราเป็นคนที่เราอยากเป็น พลังความรัก รักในสิ่งที่ทำ รักทุกสิ่งรอบตัว เพราะรักอะไรเราก็ได้แบบนั้น สร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวบทที่ สิบสอง สองอารมณ์ที่พาคุณเข้าสู่วิถี คนสำเร็จแบบรวดเร็ว มีสิ่งใดที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณแบบรวดเร็ว มันเกิดขึ้นได้แน่นอน แต่มีข้อแม้ว่าคุณต้องลงมือทำเท่านั้น สิ่งที่คุณต้องมี สิ่งที่คุณต้องทำ ถ้าคุณเคยอ่านและดู ยี่สิบเอ็ด วันมาแล้ว วันนี้คุณรู้อยู่แล้ว กฎของจักรวาลคือ คิดให้น้อยสนุกให้มาก